สวัสดีครับพี่น้องครับ รายการคุยและข่าวนะครับเล่าพัฒนาเด้อพี่น้องมือนี้ นะครับหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะสาจากหน่อยสิบหกกุมภาพันธ์ นะครับขมของพี่น้องครับปู่สารคามนี่เพิ่นสิงวดติดละเด้ เป็นการทำนายตัวเลขการออกรางวัลของลาวพัฒนาจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับ เริ่มกันที่ เจมวยงวดที่ผ่านมาหกแปดนะครับพี่น้องเจมวยหกแปดเด้อ สำหรับงวดนี้เด่นหนึ่งกับเก้า ห้าแปดห้าเก้า หกแปดหกเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งแล้วก็ หกเก้าหนึ่ง หกเก้าเก้าหนึ่งนะครับเจมวยพี่น้องผม ของอาจารย์แอร์ สาม เค งวดที่ผ่านมาแปดหกพี่น้องครับเป็นตัวกลับ สำหรับงวดนี้นะครับห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด สามตัวเจ็ด ห้าเก้า ห้าเก้าหก สี่หกเก้า เจ็ดแปดห้านะครับของอาจารย์แอร์ สาม เค ที่ดังสิไปไว้จักหน่อยพี่น้อง อาจารย์น้องนำข้าง เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดแปด เก้าแปด เจ็ดเก้านะครับ แล้วก็ตามมาด้วยพี่สาวน้องบัวสูตรเพิ่นนะครับเพิ่นใส่สูตรใหม่ละเด้อสูตรนี้ใส่สำหรับตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับสูตรนี้เนาะของพี่สาวน้องบัวสองตัวเลขหลักเพิ่นมีหนึ่งมีสามมีเจ็ดมีสี่มีห้ามีสองนะครับ ถัดมานี่ก็เป็นสามตัวเพิ่นนะครับจากจับจากเลขหลักคือกันนะครับพี่น้องครับสูตรของพี่สาวน้องบัว แล้วก็คนสกลเด้อจ้าสูตรที่สองเพิ่นสองงวดต่อเนื่องแล้วนะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมาหกแปดงวดก่อนพูนกับหกสี่ สำหรับงวดนี้หกสาม สี่หนึ่ง ศูนย์เก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สี่เก้า หกสี่ ห้าสาม ห้าสี่ สี่ศูนย์ สามตัวแปดเจ็ดเก้า เก้าหกสาม สองสี่เก้าแล้วก็ สองสี่หกนะครับ อันนี้สูตรที่หนึ่งเพิ่นพี่น้องครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่แปด สองเก้า แปดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าสาม เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดและก็หกสามนะครับคนสกลสูตรที่หนึ่ง ของคนหน้ากลางพี่น้องครับเลขหลักเพิ่นมีหนึ่งมีแปดมีห้ามีสองมีเก้านะครับจับ จับคู่เบิดนะครับพี่น้องครับก็สิได้อยู่ เก้าคู่สิบคู่นะครับพอดีนะครับนี่ ของคนหน้ากลางนะครับ อันนี้จับสามตัวของเพิ่นเด้อพี่น้องครับ คนหน้ากลางพี่น้องผม อาจารย์เส้นดงบางอีงวดที่ผ่านมาหกแปดเพิ่นมานะครับอาจารย์เส้นดงบางอี งวดนี้เจ็ดสี่สี่เจ็ด เก้าสี่สี่เก้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หกเก้าเก้าหก หกเจ็ดเจ็ดหก และกะสองเจ็ดสองเก้า สามเจ็ดสามเก้า สามเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ด ใบนี้เพิ่นส่งให้ทิดแดงแต่มื้อเช้านี้พี่น้องครับเพิ่นเน้นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเด้อนะครับโอ้ก็ได้เบิ่งอยู่ว่าโอ้เพิ่นมาเลขใหญ่เลขไทยตัวสนดอก ตัวที่เพิ่นเน้นเลขลาวซั่นนี่อาจารย์เส้นดงบางอีนะครับ อันนี้ของอาจารย์แอดชวลิตนะครับออกกำลังกายหนึ่งนะครับหนึ่งแปดเม็ดเดียวเด้อเพิ่นจับให้ อาจารย์แอดชวลิต ตามมาด้วยของแอดบีบีนะครับสี่แปด สี่เก้าสี่ศูนย์ สี่สองสี่สาม แปดเก้าแปดศูนย์ แปดสองแปดสาม เก้าศูนย์ เก้าสองเก้าสาม ศูนย์สองศูนย์สามและสองสาม และการนี้สามตัวของเพิ่นนะครับแอดบีบีพี่น้อง อาจารย์แอดกาแฟดำงวดที่ผ่านมาใบนี้หกหกนะครับพี่น้องครับ งวดนี้ สองหกห้าหกเจ็ดหก เก้าห้าเก้าสองเก้าศูนย์ ศูนย์สองสองเจ็ดและการเบิ่นน้ำหกหกเก้าเก้าสองสอง นะครับสามตัวเจ็ดสองหกหกเก้าห้า สองเก้าสองนะครับพี่น้องครับอาจารย์แอดกาแฟดำ ตามมาด้วยพอเสรีตัวเดียวเจ็ดเด้อนะครับสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ศูนย์สี่แปด แปดสามเจ็ด แปดสี่เจ็ดและก็แปดหกเจ็ดนะครับพอเสรีพ้นทองพี่น้องครับ ของแอดพันนะครับพี่น้องเด่นสี่กับหาเนาะสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์พี่น้องผมแอดพัน อาจารย์นุ่มชุ่มแพนะครับสี่โตหกห้าเจ็ดเจ็ดพี่น้อง นะครับจับใส่กันกะนี่ล่ะหกห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดและก็เจ็ดเจ็ดเด้อ ล่าวัดใจของอาจารย์แอดกาแฟดำพี่น้องครับสองศูนย์หก หกห้าเก้า สองหกหกเก้า ศูนย์หกห้าเก้า และก็หกแปดพี่น้องครับกันหกสี่กับสองศูนย์นำนะครับ ล่าวัดใจของอาจารย์แอดกาแฟดำแล้วก็ตามมาด้วยฟันของพี่สาวน้องบัวนะครับแปดเก้าห้าสามพี่น้องผม จับคู่เบิดนะครับแปดเก้าแปดห้าแปดสามเก้าห้าเก้าสามกับห้าสามนะครับฝันของพี่สาวน้องบัวพี่น้องครับ ทิดแดงพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ ปูสารคามนะครับสิ่งงวดต่อเนื่องเลยเด้อพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดวังหันหกแปดตรงๆงวดก่อนผุ่นแตกบนแตกล่างหกเก้าหกสี่เนาะนะครับเอามาเบิ่งงวดนี้กันพี่น้องครับ งวดนี้สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แปดสาม แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ดพี่น้องครับลาวปูสารคามนะครับงวดนี้สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขการออกรางวัลของลาวพัฒนาจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุภาพคนหลายๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ